สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้สดแต่เช้า นำเอาพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 11 ข้อ 14 มาเป็นของฝากเลยครับ สุภาษิต 11 ข้อ 14 บอกว่าถ้าขาดการชี้นำประเทศชาติก็ล่มจม มีที่ปรึกษาหลายคนก็ปลอดภัย ภาษาไทยใช้คำบอกว่าถ้าขาดการชี้นำหรือขาดการนำเนี่ยประเทศชาติก็ล่มจม แต่มีที่ปรึกษาหลายคนก็ปลอดภัย ชอบ CEV แปลภาษาอังกฤษบอกว่า A city without wise leaders will end up in ruin. A city with many wise leaders will be kept safe. สนใจนะ A city without wise leaders will end up in ruin. A city with many wise leaders will be kept safe. น่าสนใจมากนะครับ บอกว่า ถ้าแปลเอาแบบภาษาอังกฤษเมื่อกี้ก็บอกว่าเมืองใดหรือประเทศใดที่ปราศจากผู้นำฉลาดก็จะจบลงด้วยความย่อยยับพินาศลง แต่ถ้าหากว่าเมืองใดประเทศใดเนี่ยมีผู้นำฉลาดนำอยู่เนี่ยประเทศนั้นก็ปลอดภัย เราหวังว่าเราจะได้ผู้นำที่นำให้ประเทศนี้ปลอดภัย และประเทศของเราจะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้น นะทุกสังคมทุกประเทศชาติครับทั้งสังคมคริสเตียนต่างก็ต้องการผู้นำที่ดีนะครับ ผู้นำที่ดีโดยทั่วไปนะครับก็บอกว่าผู้นำที่ดีต้องมีวิสัยทัศน์มีสติปัญญามีความสามารถ ถ้าเรามีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ศัพท์ภาษาพระคัมภีร์สมัยก่อนผู้นำที่มีนิมิต สามารถมองไปไกลได้เห็นมีสติปัญญาด้วยและมีความสามารถด้วยอย่างเนี้ยประเทศชาติชุมชนก็ปลอดภัย นะครับ พอในการนำและการชี้นำคนหรือนำชี้นำชุมชนหรือชี้นำประเทศเนี่ย นะแต่ต้องชี้นำให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าประเทศไหนขาดผู้นำที่นำคนชี้ไปให้เห็นความประโยชน์การเป็นหนึ่งเดียวกันประเทศชาติก็จะหายนะตีกันตีกันทะเลาะกันเจ๊งทั้งประเทศเลยครับ ตอนนี้ถ้ามันดูข่าวว่าประเทศไหนที่เจริญมาตีไปตีมาเจ๊งมาทั้งประเทศก็มีตกต่ำถอยหลังไป10 ปี30 ปี50 ปีก็มีเพราะตัวทะเลาะกัน ตอนนี้ถ้าไปดูบางประเทศนะครับจะพบว่ามาถึงปัจจุบันเนี่ย เสื่อมโทรมลงไปมากเลยมันเคยรุ่งเรืองในอดีตเพราะว่าเนื่องจากว่า มันขาดคนชี้นำ ถึงภาพของความสวยงามของความเป็นหนึ่งและความเป็นอันเดียวกันอันนี้ทำให้ต่างคนต่างเน้นเสรีภาพเน้นทฤษฎีตนเองเน้นอุดมการณ์ไปจบลงสุดท้ายก็ ความเห็นแก่ตัวและผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ เรื่องนี้เอง เราต้องการผู้นำนำประเทศนำสังคมนำคริสตจักรนำองค์กรทั้งหลายที่นำเอาสันติสุขมาสู่ชุมชนองค์กรนำเอาความเจริญเติบโตมาสู่ชุมชนและองค์กรนำเอาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชุมชนและองค์กร ก็คงเหมือนกับที่แจ็คเวลช์ได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า ก่อนคุณเป็นผู้นำ ความสำเร็จคือเรื่องของการทำให้ตัวคุณเองเติบโต แต่เมื่อคุณเป็นผู้นำ ความสำเร็จ คือเรื่องของการทำให้คนอื่นเจริญเติบโต แจ็คเวลช์พูดประโยชน์นี้ผมชอบมากนะครับคลาสสิกเลยเขาบอกว่า before you are a leader success is all about growing yourself.
When you become a leader, success is all about growing others. น่าสนใจก่อนคุณเป็นผู้นำความสำเร็จนั้นคือเรื่องของการทำให้คุณเอง เจริญเติบโต แต่เมื่อคุณเป็นผู้นำแล้วความสำเร็จวัดที่ไหนคือเรื่องของการทำให้คนอื่นเจริญเติบโต ยอดเยี่ยมมากครับ Before you are a leader, success is all about growing yourself. When you become a leader, success is all about growing others. อยากจะถามว่าท่านทั้งหลายสำเร็จมากขนาดไหนครับมีกี่คนที่โตเพราะเรา ท่านในฝ่ายจิตวิญญาณมีกี่คนที่เติบโตในความเชื่อเพราะเรามีกี่คนที่กลายเป็นผู้รับใช้ผู้นำเพราะเรา มีกี่คนที่กลายเป็นผู้สอนกลายเป็นผู้ที่ช่วยคนอื่นเพราะชีวิตของเราบ้างนะครับทั้งนั้นเราคือ leader ที่แท้จริง ผมก็นั่งคิดไปคิดมาก็พยายามด้วยนิสัยชอบ ไม่อยากใช้คำประดิษฐ์คำไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าผมก็พูดทุกเวทีผมมีความทรงจำความจำสั้นจึงต้องไปหาอะไรช่วยจำ ก็เลยพยายามจะหานิยามของคำว่า leader หรือคำว่าผู้นำมันเป็นยังไงดีเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าถ้าหากการเป็นผู้นำเนี่ยขาดผู้นำที่ฉลาดเนี่ยประเทศชาติก็ล่มจมโบสถ์ก็ล่มจมองค์การก็ล่มจมองค์การข้างนอกก็ล่มจมแต่องค์การคริสเตียนยังล่มจมเลยแต่ขาดผู้นำที่ดีเพราะนั้น ผู้นำที่ดีหรือว่า leader นะครับหรือว่า leadership เนี่ย ควรมีลักษณะอะไรบ้างที่เป็น leader ผู้นำที่ดีอันที่หนึ่งครับตัว L ครับ คือคำว่า love ความรัก ผู้นำเก่งขนาดนั้นไม่มีความรักเอาเข้ากูไปได้เลยครับนะผู้นำต้องมีความรักถ้าไม่รักอย่านำนะครับเก่งก็สุดท้ายก็ไปไม่รอดอันที่สองก็ผู้นำต้องมีตัว E ครับ empathy empathy แปลว่าความเข้าอกเข้าใจ ผู้นำที่ไม่เข้าอกเข้าใจคนอื่นอยู่ได้ไม่นานนะครับความเก่งทำให้ขึ้นสูงแต่การขาดความเข้าใจและขาดความรักทำให้อยู่ได้ไม่นาน ครับแล้วตัวต่อไปก็คือตัว A ครับ บางคนเป็นผู้นำก็แต่งตั้งมาแต่สุดท้ายไปไม่รอดครับเพราะขาดตัว A คือ ability ability นั่นเองคือขาดความสามารถ อยู่ตำแหน่งแต่ไม่มีความสามารถเขาบอกเยอะเยอะเยอะลงได้แล้วเพราะว่าคุณมีตำแหน่งไม่มี ability มันเป็นหมอไม่มีความสามารถรักษา เขาไม่เอาแล้วครับต้องมีความสามารถ เคต่อมาครับก็คือตัว D ครับก็คือว่า dedication dedication คือการอุทิศทุ่มเทเป็นผู้นำไม่อุทิศทุ่มเทเลยคนอื่นก็ไปตามแล้วก็ไม่มีศรัทธาเป็นผู้นำต้องมี dedication หรือ dedicate ตัวเอง ผู้นำต่อไปต้องเป็นตัว E ครับ leader ตัว E ก็คือมีคำ enthusiasm enthusiasm แปลว่ามีความกระตือรือร้น กระตือรือร้นอธิบายไปหลายรอบแล้วว่ามันหมายถึงว่ามีพระเจ้าอยู่ข้างใน แล้วมันก็เลยเกิดร้อนต้องทำออกไปเลยนะ enthusiasm ผู้นำต้องมีตัวต่อไปครับคือตัว R ครับมี responsibility หรือว่าไทยๆก็คือ responsibility นั่นเองก็คือมีความรับผิดชอบครับ response ความสามารถในการ response ความสามารถในการตอบสนองอย่างเหมาะสมเรียกว่า responsibility ความรับผิดชอบ ผู้นำไม่รับผิดชอบอยู่ได้ไม่นานนะครับอยู่ได้ก็ไปไม่รอด ผู้นำต้องมีอะไรครับจะต้องมีเขาเรียกว่า spiritual maturity มี spiritual หรือมี spirituality คือมีความเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายจิตวิญญาณ spiritual maturity มี พูดภาษาเราเพราะๆเลยว่ามีวุฒิภาวะฝ่ายวิญญาณ หลายคนเป็นผู้ใหญ่แต่อายุครับ จิตวิญญาณเป็นผู้ใหญ่เลย ผู้ใหญ่ทะเลาะกันตีกันเล่นงานกันฟ้องร้องกันทำร้ายกันด่ากันโจมตีกันอาจจะไม่เอาครับอันนี้ไม่มี spiritual maturity ต้องมีครับต่อไปตัว H มี humor the sense of humor อารมณ์ขันหน่อย ผู้นำที่นำดีแต่ว่าแข็งมากเครียดมากคนตึงคนเก่งกันหมดเลยนะครับผู้นำน่าจะมี humor หน่อยนะครับต่อไปครับผู้นำต้องมีตัว I ครับ ตัว I ก็คือคำว่า integrity integrity มันแปลยากแต่จริงมันหมายความว่ามันสมบูรณ์ในตัวมันเองแล้วเพิ่มอะไรก็ไม่ได้ดึงอะไรก็ไม่ได้ในตัวมันเอง integrity ภาษาไทยเริ่มแปลเอาแบบหยาบๆก็คือว่ามีความซื่อตรงซื่อสัตย์ก็พูดง่ายว่ามันไม่ตรงก็ไม่ได้ไม่ซื่อก็ไม่ได้ครับต้องซื่อตรงซื่อสัตย์มันเริ่มเป็น มันมาจาก integral เพราะมันเป็นเนื้อเดียวกันมันเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันแยกออกไม่ได้ครับงั้นควรจะเป็นคนที่ ไม่เปลี่ยนแปลงครับอยู่ไหนก็เหมือนเดิมครับแยกออกไม่ได้แยกเอาจริง10เอาจริง80ไม่จริง20ผสมไม่ได้มันต้องจริงก็จริงทั้งหมดเลยนะครับเป็นคนมี integrity หรือตัว P ครับ มี positive attitude ต้องมี attitude ที่มัน positive นะครับ สุดยอดของชีวิตคนเราความแตกต่างของคนเราเนี่ยมันวัดที่ attitude ครับความสามารถก็เหมือนกันนะแต่ใครโดดเด่นกว่าที่ attitude คือทัศนคติ หรือการมองโลกในแง่ ที่เราเรียก attitude แบบในแง่ positive ก็คือในแง่บวกครับเป็น positive attitude อันนี้ช่วยได้เยอะนะครับ คนหลายคนเนี่ยมองดูกองขี้เถ้าแล้วสามารถสังเกตว่าดีนะไอ้ตึกเก่าเนี่ยมันถูกเผาไป นะมันทำให้เราสามารถออกแบบใหม่ได้ตามต้องการแต่คนบางคนโอ้ตึกเก่าถูกเผาแล้วเราสิ้นหวังแล้วเราไม่เหลืออะไรแล้วคนละเรื่องครับ อันเดียวกันนะครับตึกถูกเผาไม่เหลือแล้วแต่ว่าคนหนึ่งมองในแง่ positive มี attitude positive เขาสร้างใหม่ก็ดีกว่าเดิม บางคนโบสถ์แตกโบสถ์เจ๊ง เมื่อวานนี้ก็มีคนไลน์มาถามผมอาจารย์แต่ถามคุณทำไมโบสถ์แตกแล้วทำไม ปรากฏว่ามีคนย้ายออกไปตอนนี้โบสถ์เหลือแค่7 คนเอง เขาจะทำไงต่อดีผมก็บอกว่างี้แล้วกันนะตอนนี้คุณได้7 คนก็เริ่มต้นใหม่นะอีกสักครั้งหนึ่งนะให้มันดีกว่าเดิมก็แล้วกันเขาก็โอเคขอบคุณก็จะเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเดิมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเพราะว่าถ้าไม่เหลือ7 คนก็เริ่มใหม่ไม่ได้ ครับมันต้องไปต่อ และต่อมาครับผู้นำที่มีลักษณะที่ดีมีหลายอย่างที่ต้องมีนะครับเช่นการสื่อสารที่ดีต้องเก่ง ผมว่าผู้นำปัจจุบันนี้แรงมากผมแค่ขึ้นใน โลกออนไลน์ที่ Facebook แค่เรื่องว่าขอร้องแต่ผู้นำอย่าพูดแรงแค่นั้นนะโอ้โหคนว่าทำไมพูดแรงไม่ได้พระเยซูยังพูดแรงเลย ยอห์นก็พูดแรงด้วยผมว่ามันก็ใจกันไอ้ก็ไม่อยากพูดแรงในความหมายคืออย่าพูดแรงเป็นนิสัยถ้าเราไปดูพระเยซูไม่ได้พูดแรงเป็นนิสัยยอห์นบัพติศมาไม่ได้พูดแรงเป็นนิสัยพูดถ่อมใจจะตายยอห์นอ่ะ ยอห์นเขายืนกับสาวกของเขาเนี่ยนะพระเยซูเดินผ่านมายอห์นพูดเพราะๆเลยที่ท่านทั้งหลายดูนั่นน่ะนั่นคือนะพระเปสโปดกผู้มารับความบาปของโลกไป นะเจ้าต้องตามพระองค์ไปเถอะ ยอห์นเป็นคนถ่อมใจจะตายไม่ได้พูดจาอะไรรุนแรงอะไรมากมายไกลกองนะครับยอห์นก็เป็นคนพระเยซูก็พูดจาดี มาแล้วผู้ลำบากเดินไปพระมหาเราหายเดินเป็นสุขอะไรเนี้ยพวกก็พูดเพราะๆครับอย่าแรงนะครับ ไอ้เราสื่อสารที่ดีมีวาจาที่ดีประการต่อมาครับก็คือว่า ผมชอบปิดท้ายคำพูดโรนัลด์เรแกนและอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาผู้เป็นนักแสดงโด่งดังเขาบอกว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆที่ยิ่งใหญ่ แต่เขาเองเป็นคนที่หาคนมาทำสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะสักครั้งหนึ่งผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ว่าเขาเองเป็นคนที่ หาคนที่มาทำสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเหล่านั้น The greatest leader is not necessarily the one who does the greatest things. He is the one that gets the people to do the greatest things. เวลาที่ผมมีความภูมิใจอยู่อันหนึ่งเล็กๆก็คือว่าผมได้เห็นสององค์กรกำลังไปได้ดี เพียงแต่ว่าผมมีส่วน ในการช่วยเหลือในการเลือกคนที่จะเข้าไปในตำแหน่งนั้น และภูมิใจมากเมื่อเห็น องค์กรเหล่านั้นกำลังไปได้ดีทำสิ่งที่ดีที่ผมทำเอง นะมันเป็นผมไม่สามารถทำเป็น greatest thing ได้แต่เห็นบางคนที่เหมาะสม และเขาก็ทำอันนั้นเขาทำได้ the greatest thing เหล่านั้นก็น่าขอบคุณพระเจ้าพี่น้องหลายครับวันนี้ขอเราปิดท้ายสักครั้งหนึ่งนะครับว่า เราต้องการผู้นำครับ เพราะถ้าปราศจากผู้นำ ชุมชนองค์กรที่จากสังคมก็พินาศ เราต้องการผู้นำที่ฉลาดผู้ศึกษาที่ดีเพื่อว่าทุกคนที่อยู่ภายใต้การนำนี้จะปลอดภัยและเจริญรุ่งเรือง วันนี้ขอพี่น้องหลายเป็นผู้นำคนนั้นนะครับ ท่านอยู่ที่ไหนนะครับเป็นผู้นำที่ฉลาด ที่ยอดเยี่ยม และซื่อตรงซื่อสัตย์เหล่านั้น เพื่อพระพรของพระเจ้าจะเต็มเปี่ยมที่นั่นด้วยเรื่องพรครับพบกันใหม่นะครับอย่าลืมเป็นผู้นำที่ดีนะครับพระเจ้าอวยพรครับ